ความน่าเชื่อถือนะครับ ความน่าเชื่อถือมันมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ อย่าว่าแต่เป็นคนอื่นนะครับ ญาติพี่น้องเราก็ไว้ใจลำบากนะบอกตรงนะครับ ความไว้วางใจมันไว้ใจกันไม่ได้อะพูดง่ายๆนะครับ อ่า ไว้ใจไม่ได้นะครับ เราไม่เคยไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ คุณรัชดานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี วิชุดานะครับคุณปิ่นทวนนะครับทักทายกันเนาะครับผม วิโวนะครับ สวัสดีครับ กดให้แล้วเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม <coughs> เราอย่าไปไว้วางใจใครเป็นดีที่สุดนะครับ ขนาดตัวเองก็ยังไม่ไว้ไว้ไว้วางใจตัวเองเลยนับภาษาอะไรกับคนอื่น อ่ะ มันยังผิดพลาดกันได้เยอะแยะนะครับ อ่า ผิดพลาดกันได้เยอะแยะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความผิดพลาดนะครับความอะไรต่างๆนะครับเราก็จะไม่สามารถ จะทำอะไรได้นะครับถ้ามันผิดพลาดไปแล้ว แก้ไขไม่ได้นะครับ อืม ว่า เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปไว้วางใจใครอ่า นี่แหละมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เอฟ ซี ความน่าเชื่อถือมันไม่มีบอกตรงนะครับ ยิ่งยิ่งคนใกล้ชิดนี่แหละตัวแสบ <laughs> อ่ะ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะพลาดพลั้งเพราะคนใกล้ตัว นะครับ อ่าพลาดพลั้งเพราะคนใกล้ตัวเพราะว่าเรา เราเราให้ใจเขาเยอะเกินไปไงเออเราไว้วางใจเพราะว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวใกล้ชิดเนี่ย คิดว่ามันไม่มีอะไรแต่ที่ไหนได้นะครับ เอฟ ซี ตุยตุยเพราะคนใกล้ตัวนี่เยอะ เออ ขอบคุณมากนะครับคุณทาสานะครับขอบคุณมากนะครับ คุณสมหมายนะครับสวัสดีครับผม เพราะเพราะคนใกล้ตัวนะครับบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องฟังเหตุและผลก่อนเอามาวิเคราะห์ก่อนคำพูดอ่ะ เออเราต้องเอามาเอามาวิเคราะห์กันก่อน ไม่ใช่ว่าเราทำตามใจเข้าไปเลยเนี่ยนะเขาพูดอะไรก็จะเชื่อเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า มันมีประสบการณ์มาแล้วไง อ่ามันมีประสบการณ์มาแล้ว เจ็บปวดนะครับรวดร้าวมาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้น เราไปอย่าไปเชื่อใครนะครับ ตัวเราเองจะแท้ยังผิดพลาดอ่ะนับภาษาอะไรกับไปเชื่อคนอื่น นี่แหละ เอฟ ซี นะก็ลุ้นๆกันต่อไปนะครับอืม เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะครับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น อยู่นิ่งๆดีกว่าไม่ต้องไปทำอะไรอยู่นิ่งๆเฉยๆนะ มันค่อยๆครับพ้นผ่านไปเอง นะเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับค่อยๆพ้นผ่านไปเองค่อยๆหลุดพ้นของมันไปเอง นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ว่ากันไป กดให้แล้วนะครับขอบขอบคุณมากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาเนาะ อืมวันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มทีเดียว ทำท่าจะตกนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะจะตกหรือเปล่า แต่ แดดไม่มีเลยอะนะครับแดดไม่มีเลยตอนนี้นะมัน หายไปสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ตกทุกแทบทุกวันนะช่วงนี้นะครับตกแทบทุกวัน อืมได้ข่าวว่าน้ำท่วมนะครับนะ <laughs> เอ่อน้ำท่วม แถวเชียงรายนะครับแม่สายอะไรพวกนี้นะครับมันก็เอาอีกแล้วนะครับ เอ่อท่วมกันอีกแล้ว อ่าอ่ะสวัสดีครับช่างบอยนะครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับ นี่นะครับ สังคมโซเชียลนะครับ นะ อ่าอย่าไปเชื่อถืออะไรมากมายนะครับแล้วก็ ฟังหูไว้หูนะครับ จริงบ้างเท็จบ้างมันก็ปะปนกันไป บางคนเขาก็สร้างคอนเทนต์นะครับ เอฟ ซี นะเออเป็นคอนเทนต์ อ่าบางคนก็สะสมอ่าปะปนไปด้วยความจริงด้วยคอนเทนต์ด้วยนะครับ มันทำให้เราเนี่ย จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับอ่า อ่าป้าจิ๊บนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงเข้ามาแล้วก็ทักทายกันก่อน นะครับ นี่แหละบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ให้เห็นถึง ความไม่แน่นอนนะครับความ โน่นนี่นั่น ในโลกโซเชียลนะครับ จกนาเขาบอกว่า สื่อหลักเนี่ยที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับ นะครับที่ออกมาพูดแบบนี้ รับคำสั่งมาจาก ตัวตุ่นเขาว่างั้นนะ อ่า แอดว่าไม่ใช่หรอก นะครับแอดว่าไม่ใช่อ่ะมันเป็น มันเป็นการกระทำของเขาเองเนี่ยแหละมันไม่เกี่ยวกับคำสั่งของใครหรอก แอดว่านะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยว เพราะว่าฟังจากคำพูดแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยว แล้วก็ มันก็ไม่ได้ผิดเยอะแยะอะไรนะครับ ทำให้ อ่าทำให้สองคนนั้นออกมาตอบโต้นะนะเขาก็มาออกมาแค่พูดไกลๆแค่นั้นเอง ไม่มีผลอะไร อืม ก็ แอดว่าเขาออกมาพูด ของเขาเอง ในกลุ่ม ในองค์กรของเขาเอง นะพูดของเขาเอง ไม่มีคนอื่นที่เขาจะมา อ่ามายุแยงสื่อหลักได้หรอกนะครับ คงคงจะยาก แล้วก็มันก็ไม่ได้มีผลอะไรด้วย มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นเลยกับสองคนทางนี้นะครับ เอาจริงๆนะครับไม่ไม่มี ใช่ครับผม ก็ออกมาทำคอนเทนต์ของเขาเอง เพื่อ ดึงเรตติ้งของเขาเองเท่านั้นแหละ มันไม่เกี่ยวกับออกมาเพื่อมา รับคำสั่งคนนู้นคนนี้ออกมาเพื่อจะ อ่าเพื่อจะทำให้มันมีผลกระทบนะครับมันการพูดแบบนั้นมันไม่มีผลกระทบอ่ะ อืม นะไม่มีผลกระทบ เฉยๆอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมันก็เป็นข้อดีของเราก็คือเราจะได้รู้แค่นั้นเองก็แค่นั้นมันเป็นผลดีของเราด้วยซ้ำไปเออเป็นข้อดีของเรานอกนั้นแอดว่ามันไม่มีเกี่ยวกับคนอื่น กับบุคคล ภายนอกองค์กรอีกที่เข้ามา ออกคำสั่งนะครับไม่ใช่ ของตัวเองใช่ไหมนั่นน่ะสิ แล้วก็บอกว่ายังบอกว่า บอกว่าเป็นห่วง <laughs> นะ เอ่อตรงนี้แหละมันขำไง เอฟ ซี นะมันขำนะเออ เขาบอกว่าออกมาเนี่ยที่พูดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงอ่า สองคนนั้นเขาว่างานเป็นห่วง ว่าจะออกมาตอบโต้แล้วเข้าทางเขานู่นนี่นั่นนะเออเป็นห่วง <laughs> เออ ใจจริงหรือเปล่าแล้วก็ต้องย้อนถามอย่างนี้แหละเออ ใจจริงหรือเปล่าออกมาพูดแบบใจจริงไหมอะไรอย่างนี้ไหมแต่ก่อนทำไมด่าเขาฉ่ำล่ะอ่า คุณได้รับคำสั่งจากใครมาอ่ะเราก็ต้องว่ากันอย่างนั้นนะ ใช่ไหมล่ะ จริงๆมันต้องมันต้องเป็นเริ่มมาแต่แรกแล้วถูกไหมล่ะ เออ คุณจะพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันฟังดูแล้ว เอ่อยังงงๆอยู่แต่ก่อนก็อยู่ แต่ก่อนก็อยู่ฝั่งนี้ถูกไหมแล้วก็ออกไปอยู่ฝั่งนู้น อ่าพออยู่ไม่ได้ก็ย้ายกลับมาอยู่ฝั่งนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง เอฟ ซี อะ เออมันจะเยอะมัน ถ้าคนเรานะที่ถ้าใจหลายใจเนี่ยถ้าจิตใจหลายอย่างเนี่ยนะ ความน่าเชื่อถือมันเลยน้อยบอกตรงนะคุณเบื่อทางนี้ก็ย้ายไปทางนู้นเบื่อทางนู้นก็ย้ายไปทางนี้อย่างเงี้ย เออคือจิตใจไม่มั่นคงอ่ะ เออความน่าเชื่อถือมันเลย ไม่ค่อยมีอ่ะน้อย บอกตรงน้อย มีแต่สร้างประเด็นใช่ไหมอืม เราจะได้รู้ไง ใช่พระจิ๊บ นะครับ เราก็ได้รู้ตรงนั้นแค่นั้นเอง เออ อย่างอื่นเนี่ย แอดว่าเขาไม่ได้รับคำสั่งใครมาทั้งนั้นแหละ นะ เอาจริงๆนะ ไม่ได้รับคำสั่งใครมาที่จะมาเอามาพูดแบบนี้ ทำให้มันเกิดประเด็นอะไร มันก็ไม่เห็นมีประเด็นอะไรเนี่ย เออ ไม่เห็นมีเนี่ย เขาก็ถามว่าเขาได้อะไรไหม มันก็ได้แค่ คนดูแค่นั้นเอง เออ อย่างอื่นผลกระทบกับทางในนามีไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีอ่ะ ก็ไม่ได้มีผล เขาก็เฉยๆไป เขาก็ได้รู้ไป ก็เพิ่มความรู้เข้าไปอีกหน่อยนึงแค่นั้นเองว่า เออ มันเป็นแค่นี้นะ เออ เราจะได้ เราจะได้คิด คิดไปในอีกแง่มุมนึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ จะได้ไม่คิดเหมือนเดิม อ่า ใช่ไหม ปิ้นป้อนใช่ไหม <laughs> ใช่ แอดก็ว่าอย่างนั้นแหละ คนเรานะ ถ้าพูด คนเรานะ ถ้ากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นะ เออ สลับไปสลับมานะ ความน่าเชื่อถือคนเรามันไม่มี แอดพูดเลยเลยนะ แต่ก่อนเขาก็อยู่ฝั่งเดียวกัน อยู่ฝั่งเดียวกับเรา แต่ก่อนเนี้ย เออ พอเขาอยู่ได้ระยะหนึ่งเขามัน มันไม่ได้ไง มันอยู่กันไม่ได้หรือยังไงไม่รู้ ด้วยสาเหตุ เหตุผลคนใดไม่รู้ล่ะ เพราะยังไงก็คือเขาไม่ค่อยถูกกับช่างใหญ่อยู่แล้ว ถูกไหม เขาก็อยู่ฝั่งนี้อาจจะไม่ค่อยสนิทใจนะ เขาเลยย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น อ่า เขาก็ด่าช่างใหญ่ซะ ฉ่ำไปเลย อ่า แล้ววันดีคืนดีก็อยู่ทางนู้นไม่ได้ เอาย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ มีปัญหาฝั่งนู้นก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ มันไม่ค่อยยอมรับกันไง เพราะอะไรอ่ะ มันหลายใจจัด เยอะ เยอะใจจัดไง คือเรา เราจะต้อง ซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์เชื่อมั่นนะครับ นะ มั่นคงไปเลย ไม่ใช่ว่าใครจะมา ปั่นยังไง เราก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว ถูกไหม เราต้องใช้วิจารณญาณของเราเนี่ย วิจารณญาณของเราเนี่ย เป็นการตรึกตรอง เป็นการ อ่า ความคิดของเราเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมา มาพูดแล้วเราจะไปเชื่อคนอื่น นั่นก็ไม่ใช่ไง อ่า เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันเลยมีน้อยมาก เออ ในของเขาเขามี เรามีน้อย เราไม่อยากจะเชื่อถือ สมัยก่อนก็หลอกให้เราเข้าไปฟัง นิทานของเขาไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เห็นมันไปไหนเลย เออ แต่ละวันแต่ละวันก็ไม่คืบหน้า จนกระทั่งทุกวันเนี้ย <laughs> อะย้ายมาอยู่ ย้ายมาอยู่ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย ก็ยังพูดแล้วมันก็ยังไม่เข้าเขาสักที อืม ใช่ มันก็ด่าใช่ไหม หนูนิ่ม นั่นนะสิ เออ ถ้าไปขัดใจมันก็ด่าเอาอีกใช่ไหม มันทำอะไรไว้บ้างใช่ไหมใช่ครับผม ก็นั่นแหละ มันเล่นงานจนกระทั่งเขาทนไม่ไหวเขาอยากจะไปฟ้องอ่ะ พอดี พอดียายแก แกบอก แก แกขอไว้ เออ เพราะว่าเขาเป็นหัวแก้วหัวแหวนไง แกก็เลยขอไว้ ว่าอย่าไปทำมันเลย ให้มันทำมาหากินเถอะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เขาว่างั้น <laughs> โอ้โห เออ ก็ยายแกไม่ได้โดนแบบนั้นนะถูกไหมล่ะ ยายแกไม่ได้โดนแบบนั้นเนี่ย เออ ยายแกก็เลยไม่ได้คิดอะไรไง แต่คนที่โดนเขาก็คิดสิ เออ เขาก็คิดสิว่า เอ้ย ไอ้ห่ามึงด่ากูในโซเชียลกูเสียหายนะเว้ย ถ้าเขาจะเอาเรื่องเอาได้อยู่แล้วนะ แต่เขาก็เอาไม่ เขาก็ไม่เอา เขาก็ปล่อย มันก็ มันก็โอเคไง เออ มันไม่ใช่เพราะว่าความดีของเขานะ ที่มันย้าย ที่มันออกมาไม่ด่าเขาเนะ่ะ ไม่ใช่เป็นเพราะความดีนะ เป็นเพราะมันผิดใจกับทางนี้มากกว่านะ เออ ผิดใจกับพี่นะครับ ผิดใจกับพี่ ก็เลยต้องออกมาอยู่ทางนี้นะครับ ขายข้าวยังไม่พอซื้อ อ่า ตามสบายนะครับนะ เออ แหกที่ทุกคนไว้เหรอ เออ คนแบบนี้ก็นั่นน่ะสินะครับ คือคนเรามันต้องดูที่ผลงานใช่ไหม เออ ผลงานของเขาที่ผ่านมา เขาโยกไปโยกมากลับไปกลับมา เราก็ไม่ความน่าเชื่อถือมันเลยไม่มีไง